เรามาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่ามีความเร็ว A นะคะ เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีนะคะ ทิศลงนะคะ แล้วก็ให้หาความเร็วของ B นะ ที่มีเซตาเท่ากับ 45 องศา โดย AB เนี่ยมีระยะ 0.2 เมตร แล้วก็ BC มีระยะ 0.1 เมตรนะคะ อันดับแรกนะคะ พี่ก็จะ free body diagram สองอันนะ ก็คือ absolute motion แล้วก็ relative motion นะคะ ก็จะมี v ที่ลงมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีโอเมก้านะคะ ทิศพุ่งออกตั้งฉากกับระนาบการเคลื่อนที่นะ แล้วก็ VB นะคะ ไปทางขวา ก็คือถ้านี้เคลื่อนที่ลง อันนี้ต้องเคลื่อนที่ไปทางขวาเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมาคิดเลขกันนะ จากสมการนะคะ v เขียน solution v นะคะ b sub a จะเท่ากับ omega r นะคะ b sub a ซึ่งเรารู้ค่าแล้วนะว่า r เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.2 ใช่ไหม ก็คือระยะจากตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้ ก็คือ 0.2 ก็จะเป็นโอเมก้านะคะ คูณกับ 0.2 แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เป็นสมการความเร็วสัมพัทธ์นะ ก็จะเป็น VB เท่ากับ VA นะคะ บวก V B sub A ซึ่ง VB sub A เนี่ยมันจะหมายถึงจุดที่เราจะหานะคะ เทียบด้วยจุดที่เรารู้ค่านะ ซึ่ง VA เนี่ยเรารู้ค่าแล้วนะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็เขียนลงมานะคะ เป็น VB นะ ทิศด้วย เขียนทิศด้วยนะคะ ว่าทิศไปทางขวานะ อันนี้มันเป็นเวกเตอร์นะคะ ก็อย่าลืม แล้วก็ตรงนี้เป็น 2 นะคะ แล้วก็บวกกับโอเมก้า แล้วก็คูณกับ 0.2 เนาะ ก็ทิศ อันนี้ก็จะชี้ลงส่วนโอเมก้าก็จะเป็นทิศทำมุม 45 องศานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาเขียนความเร็วนะคะของ VB นะคะ ทิศไปทางขวาเนี่ยเป็นบวก ก็จะเท่ากับ VB เท่ากับ 0 ก็คือไม่มีบวก 0.2 โอเมก้านะคะ เป็น cos 45 แล้วก็เทียบมุมนะคะ แล้วก็คราวนี้นะ อีกอันนึงเราจะกำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ซึ่งทิศนะคะ เรากำหนดให้ขึ้นเป็นบวกใช่ไหม มันจะต้องเครื่องหมายติดลบนะ เพราะว่า B A นะมัน ทิศลงนะคะ ก็คือ ทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะคะ ก็จะเท่ากับลบ2บวก 0.2 นะคะ โอเมก้าไซน์ 45 องศานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ สามารถคิดเลขได้แล้วนะ เพื่อที่จะหา โอเมก้ากับ VB นะคะ ซึ่งโอเมก้าที่เราได้นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 14.14 นะคะ เรเดียน ต่อวินาที แล้วก็อย่าลืม ใส่ ทิศทางด้วยนะ ซึ่งทิศทางเนี่ยเรา มีค่าเป็นบวกนะ ตามเซนส์นะคะ มันจะหมุน ไปทางนี้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ VB จะมีค่าเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีนะคะ ทิศไปทางขวาเนาะ ก็คือคำตอบที่ได้เป็นบวก ก็คือทิศที่เรากำหนดเนี่ยมันถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ ก็จะตอบ สองค่านี้นะ แต่ว่า เราจะรู้ไว้นะว่า คำตอบสองค่านี้เนี่ยมันจะเป็นจริงหรือว่าถูกต้องเนี่ยได้ในกรณีที่เซตาเนี่ยเท่ากับ 45 เท่านั้น ถ้าเซตาเปลี่ยนไปเนี่ยคำตอบของข้อนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ